วันนี้ผมจะพามาชม Revo Z Edition รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาท จะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ
Hey, soul sister, ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight.
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาพบกับณพงศ์จากเต็นท์ SOMYONG CARCENTER อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับณพงศ์จะพามาดูรถนะครับรถปีใหม่ๆ เป็น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะครับปี 2021 นะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโล พร้อมโปรโมชั่นดีๆ อีกเยอะแยะมากมาย จะสวยแค่ไหน หรือคุณภาพดีแค่ไหนเดี๋ยวตามณพงษ์มาเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมของเขานะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดกระจังหน้านะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับตัดกับสีดำเงานะครับตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้นะครับ สวยมากเลยนะครับโลโก้เด่นชัดเลยนะครับโตโยต้านะครับไล่มาด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับกระทะนะครับเป็นโทษทีครับ เดี๋ยวไล่มาดูตัวนี้นะครับเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับขอบ15นะครับตัวนี้ใหม่กิ๊กเลยนะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากได้แม็กเวลหรือแม็ก TE นะครับณพงษ์จัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าท่านต้องการนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับไล่มาดูตรงนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีขาวนะครับตัดกับสีดำนะครับหูเลี้ยวไฟนะครับอยู่ด้านข้างนะครับสัญลักษณ์นะครับ Hilux นะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างนะครับตัวนี้สภาพยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้ย้ำเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับรถปีใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเลขใหม่เราค่อยมาดูกันนะครับไล่มาด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ Hilux นะครับรีโวนะครับสวยใสเลยนะครับตัวนี้ยังไร้ริ้วรอยนะครับส่วนมือจับฝากระโปรงท้ายนะครับสีขาวนะครับตัดกับตัวรถเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆให้ท่านดูครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวมาชมห้องโดยสารและภายในห้องโดยสารนะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับดูนะครับฝา ประตูนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้ดูนะครับตัวนี้ แก๊กเดียวติดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 37,599 กิโลเมตร นั่นคือไมล์จริงๆนะครับคันนี้ ไล่มาดูคอนโซลหน้านะครับตัวนี้ไล่มาเลยนะครับคอนโซลหน้าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับ พวงมาลัย4ก้านนะครับตัวนี้มี ความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับกับแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ3จุดเลยนะครับฝั่งพวงมาลัยฝั่งคนนั่งข้างนะครับแล้วก็ใต้เข่านะครับมี3จุดนะครับส่วนเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้จากโรงงานเลยนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับทัชสกรีนนะครับตัวนี้รองรับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ AM FM นะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed เลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ถ้าใครมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูเบาะนะครับตัวนี้ ดูเบาะเลยนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวนะครับทรงสปอร์ตเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรดีๆให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับคันนี้มาพร้อมกับ ระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก ABS นะครับดูได้เลยนะครับห้องเครื่องนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่มีคลายตัวเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับฝากระโปรงนะครับตัวนี้แผ่นรองความร้อนนะครับชุดเดิมโรงงานแล้วก็คานหน้านะครับเป็นคานหน้าเดิมเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับส่วนแบตนะครับ ก็เป็นแบตมาจากโรงงานเลยนะครับดูนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ราคาขายอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูราคานะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc นะครับ Entry นะครับ เป็นรุ่น Z Edition เลยนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2021 เลยนะครับหรือปี 2564 นะครับทางเต็นท์เหลือตัวนี้นะครับผมเปิดราคาเลยนะครับ 539,000 บาทนะครับคันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นมากมายนะครับโปรโมชั่นแรกนะครับขับฟรี 90 วันนะครับออกรถวันนี้นะครับส่งอีกทีนะครับเมษายนและโปรโมชั่นนะครับ 0% นะครับดอกเบี้ยนะครับผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับผมมีรับประกันห้องเครื่องเกียร์กล่อง ECU และอีกกว่า 230 จุดนาน 2 ปีนะครับท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับณพงศ์นะครับ 082 850 3029 082 850 3029 โทรมาปรึกษากันนะครับท่านอยากได้รถใช้คันนี้ไม่มีปัญหานะครับได้รถใช้แน่นอนฟรีดาวน์ 1,000,000%สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ